โอ้ยแต่มันมีต้นไม้อะไรด้วยวะทำไมต้นมันใหญ่อย่างเงี้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เป็นไปได้ไงวะ เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าปู่ย่าตายายตาใครเป็นสัตว์ใครใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel EGSX1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับนายปีเตอร์คนเดิมนะครับวันนี้มารยาทดีตั้งแต่เปิดคลิปเลยนะครับมีการยกมือไหว้คนดูด้วยหลังจากไม่ได้ไหว้กันมาหลายคลิปเลยมั้งเนี่ยเอาเลยครับทุกคนครับวันนี้ก็มาอยู่กับการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM กันอีกเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยปีเตอร์จะเกิดอาการดีๆนิดนึงนะครับพอดีว่าช่วงนี้สดชื่นนะฮะสดชื่นมากเลยซึ่งเซิร์ฟเวอร์ FiveM ในวันนี้นะครับก็คือเซิร์ฟ IRIS CITY Roleplay นั่นเองนะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ FiveM ที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับผมลองเข้ามาเล่นกันดูเดี๋ยวข้อมูลต่างๆเนี่ยแอดจะทิ้งไว้ทาง description เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูว่าเขามีสวัสดิการใหม่อะไรให้กับผู้เล่นบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับว่าเซิร์ฟ IRIS CITY นี้เนี่ยจะมีระบบเป็นยังไงฐานผู้เล่นเป็นยังไงบ้างมีงานอะไรเจ๋งๆมีอะไรเด่นๆตามเคยบ้างไหมเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผมแต่ก่อนรับชมนะครับแอดก็ขอฝากช่อง EGSX1 ไว้ด้วยนะครับผมใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมกับเซิร์ฟ IRIS CITY ครับไป let's go อันดับแรกเลยนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับเข้ามาประเทศแล้วเนี่ยก็อย่าลืมไปแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าแฟชั่นทรงผมให้เรียบร้อยนะครับซึ่งจุดเกิดผู้เล่นเนี่ยจริงๆจะอยู่ด้านหน้านะครับแต่ว่ากูมาด้านหลังทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวกลับไปด้านหน้าก่อนแป๊บนึงเอาละครับทุกคนครับนี่ก็จะเป็นจุดเกิดผู้เล่นใหม่นะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับจะเข้าประเทศเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมาเรียนรู้ในส่วนของระบบ whitelist กันก่อนนะครับซึ่งระบบ whitelist ของทาง IRIS CITY เนี่ยก็จะเป็นการกรอกข้อมูลใน Discord แล้วก็เข้าได้เลยตามปกติเลยนะครับผมแล้วก็แอดมินเนี่ยอนุมัติไวอยู่เหมือนกันนะครับไม่ต้องรอนานก็สามารถเข้าประเทศได้เลยนะครับตอนที่แอดเนี่ยมากรอกข้อมูลก็แป๊บเดียวนะเขาก็อนุมัติให้เข้าได้เลยนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมา spawn แถวๆนี้แหละนะครับแล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อยเลยและหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับหลายๆคนก็คงจะหล่อเท่ไม่ใช่น้อยนะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาตรงนี้ครับจะเป็นโมเดลตัวละครซึ่งแอดไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันเราก็ไม่ได้ติดตามพวกตัวการ์ตูนอะไรพวกนี้นะแต่ว่าตัวนี้ครับผมก็จะเป็นจุดสำหรับการเข้าเมืองนะครับเพื่อนๆก็มากดรับของขวัญตรงนี้ได้เลยซึ่งแอดเนี่ยนะครับก็รับของขวัญมาเรียบร้อยแล้วก็ได้มาประมาณนี้แหละครับผมหลังจากที่เพื่อนเนี่ยกดรับของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของปุ่มคำสั่งกันก่อนครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยเริ่มจาก F1 นะครับก็จะมีโทรศัพท์ให้เพื่อนๆเลยโดยที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปซื้อโทรศัพท์ในช็อปนะครับซึ่งในแบงค์เนี่ยก็จะมีเงินให้เรา 5,000 นะครับและติดตัวมี 5,000 ก็น่าจะมีประมาณ 10,000 นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็น Twitter นะครับก็สามารถถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ตามปกติเลยครับและส่วนต่อไปครับก็จะเป็น F2 นะครับเป็นหน้าต่างกระเป๋านั่นเองซึ่งก็จะมีของเยอะแยะมากมายเลยครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยแอดจะไปรีวิวในส่วนของพวกกาชากันดีกว่านะครับประมาณนี้เลยเนาะในส่วน F2 นะครับแล้วต่อไปครับ F3 ก็จะเป็น emote ต่างๆครับเป็น emote ที่เราได้เล่นกันไปเมื่อกี้นั่นแหละ ตอนเปิดมายกมือไหว้อะไรเงี้ยก็สามารถมาลองเล่นได้นะครับซึ่ง emote เนี่ยก็มีเยอะอยู่เหมือนกันครับโอ้โหปีเตอร์มันอย่าเต้นท่านี้เลยมันทุเรศมากแล้วก็ emote ตรงนี้เนี่ยก็มีประมาณ 500 กว่านะครับใน emote ปกติแล้วก็ emote dance เนี่ย200นะครับและต่อไปก็จะเป็น F7 นะครับ F7 ตรงนี้เนี่ยจะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าปีเตอร์ยังไม่ได้ไปทำอะไรกันครับก็เลยยังไม่มีใบแจ้งหนี้ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับผมแล้วต่อไปก็จะเป็นการตมเข้าออกประเทศนะครับกด F8 นะครับผมแล้วต่อไปครับ F9 เนี่ยก็จะเป็นเมนูอุ้มแบกขี่หลังนะครับก็จะมีเยอะมากเลยนะครับมีอุ้มแบกขี่หลังธรรมดาอุ้มแบบคิมิโนโตะถ่ายรูปเจ้าสาวอะไรเงี้ยเยอะแยะหมดนะครับท่าจงท่าจูบเพียบแล้วส่วนต่อไปครับ F10 โอ้สุดยอดจริงๆราคา economy เนี่ยมันจะไม่ขึ้นเต็มหน้าจอจนบังทัศนวิสัยของผู้เล่นนะครับมันก็จะขึ้นมาด้านขวามือเลยเป็นแบบเล็กๆเรียงลงมาครับเฮ้ยแล้วทำไมเหมือนเห็นมณี3เม็ดวะมีอะไรเนี่ย power stone space stone time stone เฮ้ยมันย้อนเวลาได้เหรอไม่น่าเกี่ยว <laughs> มันน่าจะเป็นแบบเป็นหินแร่ของทางประเทศนะครับก็น่าสนใจดีเนาะและส่วนต่อไปครับก็จะเป็นในส่วนของ delete นะครับอันนี้จะเป็น scoreboard ของทางประเทศนะครับ scoreboard น่ารักน่าชังเชียวนะครับนี่ IRIS CITY Roleplay ครับมีการรองรับฐานผู้เล่นเนี่ยถึง 500 สล็อตเลยทีเดียวนะครับตอนที่แอดเข้ามารอบนู้นเนี่ยก็น่าจะหลายสิบอยู่นะครับทุกคนครับส่วนต่อไปก็จะเป็นพวกแบบ B ชี้นิ้วนะครับกด Z ปรับวงไมค์นะครับแล้วก็กด X นะครับเพื่อยกมือหรือว่า cancel emote นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนปุ่มคำสั่งนะครับและต่อไปเนี่ยเราก็จะมารีวิวในส่วนของกาชากันบ้างดีกว่ามาดูกันกาชามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเปิดกาชาอีเวนต์ V1 เนี่ยนะครับจำนวนสักประมาณ 3-4 ลูกแล้วกันเอาเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้ม โอ้ ระบบการสุ่มเฮ้ยไวอยู่ไวอยู่ไม่ช้าเท่าไหร่อุ้ยสายไฟโอ้โหนึกว่าจะได้แฟชั่นเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเปิดใหม่สิโอ้โหเมื่อกี้เกือบได้แฟชั่นแล้วอะ โหถ้าได้นี่กรีดการ์ด โอ้โหอะไรเนี่ย Reality Stone โอ้โหเป็นเศษเป็นเศษนะครับไม่ใช่เป็นหินนะเป็นเศษเดี๋ยวเปิดสักหน่อยทำไมรู้สึกเหมือนจะติดใจการเปิดกาชาแล้ววะเปิดไปอีกหน่อยแล้วกัน ว่าน้ำสตรอเบอรี่เอามาทำไมครับเนี่ยยังไม่หิวนะคอยังไม่แห้งเท่าไหร่เลยเอาแฟชั่นเอาแฟชั่นอยากได้แฟชั่นอะ มีอีกไหม โอ้ยก้อนเพชรโอเคไม่เป็นไรสุ่มไปเรื่อยๆโอ้มีมันนีเต็มเลยเว้ยเฮ้ยกูจะย้อนเวลาได้ไหมอะ โอเคโอ้โห เลื่อนเลยแฟชั่นไปผ้าขาวบางเอามาทำไมครับเนี่ยผ้าขาวบางลองเลื่อนไปเรื่อยๆครับเอ้ยลองสุ่มสัก10 อันเลยไหมเผื่อมันจะได้ของดี โอ้โหเศษ milestone ครับโอ้โหบนหัววิชั่นมันแยกออกมาแบบนี้ได้เลยเหรอนี่ ลองเปิดให้หมดเลยแล้วกันครับไม่มีอะไรจะต้องเสียอยู่แล้ว Space Stone โอ้โห นึกว่าธานอสบีแตกไปแล้วเนี่ยไปเก็บมาจากไหน ปุ๊บปูนโอ้โห ปูนตาตะโขงเอ้ยไม่ใช่ปูนตาจระเข้ซะด้วย มันน่าลองจริงๆนะปูนเนี่ยได้ปูนซะด้วยนะ โอเค โอ้โหนึกว่าจะได้แฟชั่นหมูแม่งกูได้แตงโมเอามาทำไมเนี่ย โหเมื่อกี้แบบหัวใจเต้นเป็นจังหวะสามช่าแล้วนึกว่าจะได้แฟชั่นนะครับ โอ้สายไฟ โอ้ยเวรกรรมจริงๆเลยทำไมไม่ได้แฟชั่นบ้างวะอยากได้แฟชั่นเมื่อกี้คือแอดเกือบได้แฟชั่นประมาณ 3-4 รอบแล้วนะเว้ยแต่มันแบบลางคงจะไม่ดีอะเนาะก็จะได้ประมาณนั้นเลยครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับตัว P ลืมบอกไปเลยนี่ก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ประเทศนะครับอุ้ยแล้วมีร้าน LINE MAN ด้วยเหรอคืออะไรวะเอ้ยเดี๋ยวลองไปรีวิวดีกว่าเนาะจะเป็นแผนที่ประเทศนะครับก็จะเป็นแผนที่ที่ประกอบไปด้วยตัวเลขนะครับก็จะมีตัวเลขให้เพื่อนๆดูว่าตำแหน่งไหนคืออะไรแล้วก็มีเกาะคาโยวิโคด้วยนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะโฟกัสแค่เกาะหลักๆก็พอนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเรามารีวิวรอบๆเลยดีกว่านะครับแล้วนี้ก็จะเป็นร้าน LINE MAN เดี๋ยวลองดูอันนี้ซิอันนี้เตาทำอาหาร คุณไม่สามารถใช้ของ foodpanda ได้เอ้ยอะไรอ่ะอ๋อน่าจะเป็นแบบอาชีพของมันป่ะทำไมไม่มีคนเลยวะคนไปไหนหมดนี่ร้าน LINE MAN แต่ทำไมบนโต๊ะเป็น foodpanda วะเดี๋ยวต่อไปครับเรามารีวิว garage ข้างๆที่เกิดกันดีกว่าครับทุกคนครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างอันนี้เป็นจุดชะลอความเร็วนะครับแล้วก็มีแบบกล่องคูณ2อะไรอย่างงี้ด้วยนะเพื่อนๆก็ลองไปเปิดได้นะครับแล้วจริงๆเนี่ยก็มีรถผู้เล่นใหม่ด้วยแต่ว่าแอดเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคมาดูซิแถวนี้มีอะไรบ้างนี่โอ้ยที่นั่งพักผ่อนเว้ยแล้วอันนี้อะไรอ่ะร้านค้าหรือเปล่าลองไปดูใกล้ๆซิสัมผัสด้วยตาตัวเองอันนี้จะมีน้ำขนมปังเบ็ดตกปลาเหยื่อตกปลาลูกหมูนะครับมีงานเลี้ยงสัตว์โอเคจัดไปรู้สึกว่ามันจะไม่มีในส่วนของบัตรทำงานเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองเดินดูรอบๆดิว่ารอบๆนี้เนี่ยพอจะมีที่ซื้ออุปกรณ์หรือเปล่าถ้าไม่มีที่ซื้ออุปกรณ์เนี่ยก็แสดงว่าเราก็น่าจะแบบไหวชิวได้เลยนะครับทุกคนครับอันนี้ตลาดโลกครับโอ้ โหมีคนเอาแฟชั่นมาขายด้วยอ่ะ โอเคเอ้ยมีแฟชั่นก็ไม่แพงนะขายกัน 5-6 พันเองยังไงก็ลองไปดูได้ครับลองวิ่งวนๆอีกสักรอบนึงดิอันนั้นเป็นโลโก้ทางประเทศนะครับก็สามารถมาถ่ายรูปเซลฟี่ได้โอเคเดี๋ยวเราไปเบิกรถซะหน่อยดีกว่าครับจะได้พาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนของร้านขายรถแล้วก็สถานที่ต่างๆด้วยนะครับเรียกรถก่อนแป๊บนึง
2 hours later.
เอาเลยครับนี่ก็จะเป็นรถที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้มาจากพวกกล่องสุ่มอะไรประมาณนี้นะซึ่งแอดก็ได้รถแบบนี้มาเว้ยซึ่งไอเราเนี่ยนะครับก็ใจแป้วเลยว่ารถแบบนี้เนี่ย <laughs> มันจะแรงหรือเปล่าเพราะมันเป็นรถเต่านะครับคันมาเล็กนิดเดียวเองเพื่อนๆดูแต่ว่ามันก็ดูสมรรถนะดีเหมือนกันนะเดี๋ยวไงไปรีวิวกันครับทีนี้พอขึ้นรถเราก็รวบทีเดียวเลยนะครับในส่วนของ UI ตัวละครของเรานะครับแล้วก็รวมถึงรถด้วยเข็มไมล์รถเนี่ยก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของคอนโซลบอกว่ายางล้อรถเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างเวลาเพื่อนๆจกปูนแล้วโดนตอรอยิงเนี่ยเราจะได้ทราบด้วยว่าล้อไหนแตกแตกไปกี่ล้อแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนเกณฑ์น้ำมันสุขภาพรถแล้วก็รวมถึงการรัดเข็มขัดด้วยซึ่งถ้าเราไม่รัดเข็มขัดเนี่ยก็จะมีเสียงแจ้งเตือนมาครับแล้วก็กด B รัดเข็มขัดไปแล้วก็ใต้กิโลเมตรอะไรอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ต่างๆครับคล้ายๆกับการ mark map ปักหมุดอะไรประมาณนี้เลยก็จะมีสถานที่บอกนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับและส่วนมุมขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของเลือดของเราเกาะอาหารน้ำออกซิเจนแล้วก็ค่าสมองนะครับยังไงถ้ามีค่าสมองเนี่ยก็อย่าลืมลดค่าสมองของเราด้วยเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของร้านขายรถกันดีกว่าไปดูว่ามีรถอะไรใหม่ๆในประเทศบ้างระหว่างนี้ก็จะขอไม่ตัดละกันจะได้เห็นความเร็วรถนะครับ เฮ้ย เฮ้ยมันเร็วอยู่นะมันไม่ได้ช้าเท่าไหร่เลยมันเร็วอยู่เร็วอยู่ เอ้ยไม่เต่าไม่เต่า ได้อยู่ครับเร็วอยู่นะ นี่เอ้ยมีตอรอไหมโอ้ตอรอไม่มีกูล่าเริงเลยทีนี้หน่วยงานน่าจะเข้าเย็นนะครับสงสัยจะติดงานกันแต่ละคนลงรถกันไปดูด้านในร้านขายรถกันว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ นี่ไงแล้วกูไปข้างหลังทำไมเนี่ย ดูซิว่าซื้อรถอะไรได้บ้าง พาวาไปไหนเอ่ยโอ้ว้าไปคาโยเลยเว้ยเฮ้ยระบบรถแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันมีแบบรถที่ขายหมดแล้วแล้วก็รถที่แบบว่ายังมีการขายต่อด้วยนะครับแล้วก็มีระบบ test drive แล้วก็มีระบบซื้อด้วย อันนี้ก็น่าจะเป็นรถออนไลน์ออฟไลน์นะครับนี่เดี๋ยวแอดจะเลื่อนให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ โอ้ยแต่ละคันขายดีมากเลยอันนี้ T20 ขายหมดเลยอะโซนเอาเลย นี่โอ้ เซนโตโน่ก็มีว่ะโอเคนี่ครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นรถคร่าวๆนะครับเพราะว่าแอดเปิดหมดมันจะกินเวลานานมากเราจะเปิดคร่าวๆนะครับ นี่ ยังไม่เห็นรถในส่วนของไอ้นั่นเลยเว้ยยังไม่เห็นรถ mod เลย เห็นแต่รถปกตินะครับ เนี่ยลองเลื่อนดู โคเมตไอ้เฮียนี้โคเมต C8 นะครับโอ้ R32 Custom 340,000โอ้มีหลายแบบเลยนะครับมีรถเยอะอยู่แต่มันแบบออนไลน์ออฟไลน์นะครับไม่ได้มีรถ mod เลยเนี่ยฮะรถปกติทั่วไปประมาณนี้เลยในส่วนของร้านขายรถนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยแอดจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของระบบการเติมน้ำมันกันสักหน่อยว่าในประเทศนี้เนี่ยระบบการเติมน้ำมันเป็นยังไงบ้างมันจะแบบว่ามีการดึงหัวจ่ายหรืออะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองไปหาปั๊มน้ำมันแล้วก็ไปเติมน้ำมันให้เพื่อนๆดูกันครับโอเคไปเลย let's go เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็มาถึงปั๊มน้ำมันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราลองไปดูซิว่าเติมน้ำมันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคกดได้เลยครับ โอ้ โหทำไมราคาน้ำมันมันโหดร้ายจังวะทุกคนครับดูนะราคาขึ้นเยอะมากเลยอะ ดูซิเต็มถังจะจ่ายเท่าไหร่ โอ้เกือบ200เลยอะยังไม่เต็มถังเลยจ่ายไป241เงินเขียวเย็ดเข้แต่ถ้าเทียบจากงานแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไปแบบพวกทำงานเหมืองน่าจะได้เงินดีอยู่นะแต่ถ้าเทียบจากของที่ขายแล้วอะไรแล้วก็น่าจะพอคุยได้ครับแล้วประเทศนี้นะครับมีผับบาร์นะเผื่อใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่ประเทศมีผับบาร์ไหมนะครับประเทศนี้มีผับบาร์นะครับทุกคนครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปดูหน่วยงานต่างๆกันก็จะมีในส่วนของโรงพยาบาลนะครับตล.ช่างเดี๋ยวเราลองพาไปดูหน่วยงานหลักๆแล้วกันว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเริ่มจากโรงพยาบาลเลยมันอยู่ข้างหน้านี่เองลองไปดูซิว่าเขามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ นี่โรงพยาบาลโรงพยาบาลปกติครับ โรงพยาบาลทั่วไปเดี๋ยวเราลองวนรอบๆนะ โอเคเพราะถึงเราไปนอนเตียงยังไงมันก็ไม่ให้นอนหรอกครับเพราะเลือดมันยังเต็มหลอดอยู่โอเคเอ้ยตอนนี้มีหมอหรือเปล่าวะหมอมี2คน แล้วหมอไปประจำการที่ไหนวะทำไมไม่เห็นหมอเลย เห็นแต่ความว่างเปล่าประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ได้มีการตกแต่งอะไรนะครับแต่ถ้าใครแบบป่วยอยากนอนโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไปรักษาพยาบาลได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปสถานีตำรวจกันเลยครับผมไปดูในสอนอกัน let's go
2 hours later.
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็ถึงในส่วนของสถานีตำรวจไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ธงชาติเป็นธงอเมริกาเลยนะครับหน่วยงานตอนนี้ยังไม่มีใครเข้านะครับในส่วนของตำรวจนะยังเป็นศูนย์อยู่เป็นแบบ default เลยครับผมนี่ default จริงๆจะต้องไม่มีรั้วกั้นนะครับซึ่งในนี้ก็ไม่มีรั้วกั้นเช่นกันเดี๋ยวต่อไปเราไปดูอู่ช่างกันสิก็ภาวนาลึกๆนะว่าอู่ช่างน่าจะตกแต่งอะไรบ้างนิดหน่อยแต่ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเอาเลยครับทุกคนครับตอนนี้ก็มาถึงอู่ช่างไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอ้อู่ช่างตกแต่งครับเรียบร้อย auto repair นี่อุ้ยมีบริการรถยกด้วยเหรอเนี่ยเท่จัดโอเคบริเวณรอบๆอู่ช่างนะครับนี่ใครมาก็สว่างไสวเลยเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยแอดจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของ นี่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 เพื่อนๆเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปแอดพาเพื่อนๆไปดูตรงนี้ดีกว่าเว้ยขุดหลุมศพโอ้ยนี่มันอะไรกันนี่ทำไมถึงต้องไปขุดหลุมศพกันเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันดีกว่านะครับไปดูกันว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับโอเคไปดูกันเลย let's go เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้ เรามาถึงงานขุดศพเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นไงเวลามางานอะไรแบบหลอนๆน่ะชอบทำเสียงแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราลองไปดูงานขุดศพกันสิ ว่าเราจะขุดศพยังไงแล้วทำไมต้องขุดศพด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ลองไปดูดิมันต้องทำอะไรบ้างเนี่ยไหนวะขุดยังไงอ่ะเดี๋ยวลองดูสิ เฮ้ยทำไมโมเดลรูปปั้นแปลกๆวะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ อย่างนี้ป่ะขุดอย่างนี้เลยไหมโอ้นี่ไง โอเคโอ้โหหลุมใครอ่ะ โอ้อะไรวะน่ะอุ้มอะไรขึ้นมาได้เศษผ้าทำไมถึงได้เศษผ้ากันนี้เดี๋ยวเราลองขุดไปเรื่อยๆแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยหลุมไหนเป็นหลุมไหนเนี่ยโอเคพยายามดูโมเดลที่แบบโมเดลแปลกๆนะ นี่ฮะลองเข้าไปดูใกล้ๆเพราะว่าหลุมศพแม่งเยอะด้วยน่าจะทำให้มันแบบแตกต่างนะครับไม่งั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่างานอะไรมันอยู่ตรงไหนนะบางทีแม่งแอบเนียนเนี่ยๆอย่างเงี้ยโคตรเนียนเลยเหมือนนึกว่าเป็นหลุมศพจริงๆโอเคเราก็ต้องจำ pattern ออนไลน์ออฟไลน์ไปด้วยนะครับปกติเนี่ยหลุมศพใน GTA เนี่ยมันจะเป็นแนวตั้งตรงกันเป๊ะเลยนะครับถ้าอันไหนมันดูเกยๆหรือว่าเกินๆออกมาเนี่ยก็ให้สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นงานนะครับนี่ไงโอ้โหแม่งซ้อนมากี่อันเลยก็ไม่รู้เนี่ยตรงนี้นะครับ นี่ขุดได้เรื่อยๆครับตรงนี้นะ มันจะมีโมเดล3อันนะครับก็จะมีหลุมตรงกลางหลุมตรงนู้นตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมลักษณะแปลกๆแบบเนี้ยใครแม่งมาวางสภาพแบบนี้นะครับเนี่ยเราก็รู้เลยว่าเป็นงานโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็งานพวกนี้เนี่ยก็จะมีจุด process ด้วยนะครับมันอยู่ตรงนี้ไง process หลุมศพโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่าจุด process เนี่ยอยู่ไม่ไกลนะครับนี่เลยเพื่อนๆครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยขุดในส่วนของหลุมศพมาเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาตรงนี้ครับมันจะเป็นสัญลักษณ์เรืองแสงแบบนี้เลยนะก็จะเป็นในส่วนของการ process นะครับนี่เราก็ทำการ process เลยโอ้โหนี่ท่าเต้นมึงเหรอปีเตอร์ <laughs> ดูท่าเต้นนี่ท่าเต้น process นะครับโอ้ยมันล่อตีนจริงๆนี่ฮะท่าเต้น process นะครับเราจะได้ในส่วนของผ้าขาวบางมานะครับ1ชิ้นนะฮะซึ่งผ้าขาวบางเนี่ยก็มีราคาทั้งหมด10เงินเขียวนะครับก็อัตราส่วนเนี่ยก็จะเป็นประมาณ2ต่อ1นะครับเพื่อนๆก็ลองมาฟาร์มงานกันได้นะครับการ process ก็ปกตินะครับไม่ได้ช้าไม่ได้ไวนะอยู่ในระดับปกติเลยเราก็ทำการ process ไปจนเสร็จนะครับ
2 hours later.
เอาเลยครับหลังจากที่เราทำการ process อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมเพื่อนๆครับแอดก็จะมาอธิบายงานต่างๆนะครับว่างานแต่ละงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีจุด process ภายในตัวเลยนี่อย่างเช่นเห็นไหมงานตัดไม้นะครับใกล้ๆกันก็จะเป็นการ process ไม้นะครับแล้วก็งานขุดน้ำมันก็จะมีการ process น้ำมันนะครับประมาณนี้ซึ่งงานต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นงานขาวทั่วไปเนี่ยเราก็จะสามารถ process ภายในงานได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องไปที่นู่นที่นี่ให้มันเสียเวลานะครับนี่ลองสังเกตดูนี่แตงโมอะไรเงี้ยก็ process ในงานได้เลยนะครับงานฟักทองก็เหมือนกันนะครับนี่โอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับแอดจะพาเพื่อนๆเนี่ยลองไปดูงานที่แบบว่าแปลกๆนิดนึงนะครับก็จะเป็นงานในส่วนของขุดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวขุดน้ำมันเสร็จเนี่ยนะครับผมก็จะพาเพื่อนเนี่ยไปดูเลเบลนะครับแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองแวะไปดูกันสักหน่อยนะครับนี่พอดีเห็นจับตาต้องใจตรงนี้พื้นที่ AFK แล้วมันก็อยู่ไม่ไกลกันด้วยเดี๋ยวพาไปดู AFK ก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่งานกันไปนะครับเอาเลยครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็มาถึงจุด AFK เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะเป็นโรงเก็บรถนะครับแล้วก็นู่นจุด AFK นี่ AFK เต็มเลยนะครับนี่ตรงนี้1คนตรงนู้นอีก3คนโอ้โหต้องไปยืนกลางก้อนหินด้วยนะไหนลองกด AFK ดูมั่งดิ อ๋อนี่ไง AFK ได้เลยนะครับนี่ก็รอเปอร์เซ็นต์มาโหลดไปนะครับรู้สึกว่าไม่รู้จะได้ของหรือเปล่านะเดี๋ยวยังไงเรารอให้มันเต็มก่อนดิดูดิว่าจะได้อะไรบ้างนะครับเวลาเพื่อนๆ AFK เนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่ได้อะไรจากการ AFK เท่าไหร่นะครับก็คือมันก็ AFK เต้นเต้นอย่างนี้พอเต้นสุดมันก็เต้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งแอดก็อยากจะแนะนำว่าก่อน AFK เนี่ยกรุณาเก็บรถก่อนนะครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถกดออกอะไรจากการ AFK ได้เลยนะครับ AFK ก็จะ AFK ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเพื่อนเนี่ยจะเข้ามา F8 แล้วก็ตมออกไปโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับผมแอดก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูในส่วนของงานขุดน้ำมันนะครับแล้วก็ process กันเลยทีเดียวเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็กระเถิบมาเลเบลเดี๋ยวเราทำการไปที่ในส่วนของงานขุดน้ำมันกันเลยครับไปเจองานขุดน้ำมันเลย let's go เอาเลยครับเพื่อนๆครับตอนนี้แอดก็มาถึงงานขุดน้ำมันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคโอ้ยทำไมสภาพน้ำมันเป็นแบบนี้วะ นี่แอดก็อยากจะบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ทำงานหรืออะไรเลยนะครับเวลาเข้าเขตงานเนี่ยเราก็จะสามารถทำงานได้เลยถ้ามันมีอุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์มันก็จะเข้ามาในมือของเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ นี่แต่งานขุดน้ำมันเนี่ยคือเรามายืนจ้องกระถังน้ำมันขึ้นสนิมเฉยๆครับแล้วก็รอโหลดเสร็จปุ๊บเราก็จะถือถังใหญ่ๆแบบนี้แล้วถังก็จะหายไปก็จะได้น้ำมันดิบมานะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีจุด process นะครับอยู่ใกล้ๆกันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ไงเพื่อนๆที่ process ในส่วนของที่ขุดน้ำมันนะครับเราก็ทำการ process ไปเลยนี่ก็จะเต้นท่าเต้นกวนส้นตีนเหมือนเดิมนะฮะนี่ดูซิว่าหลังจากน้ำมันดิบเราได้อะไร ได้น้ำมันกลั่นมาแทนครับซึ่งน้ำมันกลั่นเนี่ยโอ้โหราคามันหล่นลงมาอยู่นะทุกคนครับอัตราส่วน2ต่อ1นะครับผมโอเคเพื่อนๆก็น่าจะเห็นในส่วนของการฟาร์มงานและการ process อะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยแอชจะพาเพื่อนๆลองไปดูเลเบลกันบ้างดีกว่าครับว่าเลเบลเนี่ยมันจะมีอะไรอัปเดตบ้างมีอาวุธอะไรใหม่ๆให้เราลองเล่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองไปเจอกันที่เลเบลกันเลยครับมันไม่ไกลอยู่ข้างหน้านั้นอ่ะ อุ้ยทำไมโมเดลมันสวยจังโอ้ยทำไมมีต้นไม้อะไรด้วยวะทำไมต้นมันใหญ่อย่างเงี้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เป็นไปได้ไงวะเมื่อกี้เป็นการเหินแล้วแบบว่ามีการรับช่วงต่อที่ฟลุกมาก นี่ก็จะเป็นเลเบลนะครับโอ้ทำไมมันสวยอย่างงี้ว่ามันสวยทั้งภายนอกและภายในเลยว่ะโอ้แต่ภายนอกมันวนไกลอ่ะแล้วเข้าตรงนี้เลยแล้วกันนะขออนุญาตลัดนะครับผม นี่ถ้าใครอยากชมความสวยก็มาอีกเส้นทางหนึ่งนะปีเตอร์มันมาทางลัดนะครับก็เข้าเลเบลเลยนี่เลเบล Legal Free Area นะครับนี่สะกดถูกว่าไม่รู้อ่ะสะกดไปละ เอ๊รู้สึกว่าเลเบลประมาณนี้เราเคยเห็นนะอันนี้เป็นกระจกไหมไม่น่าใช่เนาะเข้าได้เลยเข้าได้เลย โอเคครับโอเคมาดูตรงนี้ซิมีอะไรบ้างอะไรแดงๆนี่ตรงนี้เนี่ยที่ตัดเหล็กเหรอเอาไว้ทำอะไรกันนี่เป็นงานดำหรือเปล่าไหนเราไปดูด้านในซิ โอเคยังไม่มีใครดักปล้นใช่ไหมอันนี้อะไร ตู้เซฟเป็นตู้เก็บของผู้เล่นนั่นแหละประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเดินออกไปเลยเปิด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 ไหนไปดูฝั่งนู้นซิฝั่งนู้นมีอะไรให้เราบ้างน่าจะมีโต๊ะ craft อยู่ฝั่งนู้นครับไหนลองดูข้างในนี้ซิข้างในนี้มีอะไรบ้างโอ้นี่ไงโต๊ะโอ้โห Mind Stone Power Stone Reality Stone Soul Stone Space Stone Time Stone นะครับครบ6มณีพอดีเลยนี่ สุดยอดมากอันนี้กุญแจเขียว green card วอสื่อสารนะครับแล้วอันนี้อะไรเนี่ย กุญแจแดง แล้วนี้อะไรเอ่ย red card นี่การ์ดแดงโอ้มีหลายสีจังเลยเว้ยอันนี้แหวนแก๊งเวล1นะครับบัตรออกแก๊งกุญแจผีแล้วก็ถุงห่อศพสิ่งไม่ดีอันนี้บัตรขายยาโคเคนบัตรลดเวลา 10 20 30 นะครับอันนี้แฟชั่นรายเดือนนะครับดูท่าน่าจะอัปเดตทุกเดือนเลยนะนี่ก็มีน้องแมวอะไรอย่างนี้นะครับอุ้ยแฟชั่นประเทศนี้เนี่ยนะครับใช้แค่ของ process อย่างเดียวเว้ยเราไป process เสร็จเนี่ยได้ตามจำนวนปุ๊บแล้วก็เอามา craft แฟชั่นได้เลยครับสำหรับใครไม่อยากขายอันนี้เป็นอาวุธครับบูปินโอเคบูปินไม้เบสไม้กอล์ฟแล้วก็ไม้พูนะครับแล้วก็มีอาวุธต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนี่ปากหลามก็มีมีดเมิดอะไรนะครับลองไปเล่นดูได้โอเคประมาณนี้นะครับในส่วนโต๊ะ craft นะเอ้ยอะไรเอ่ยอันนี้อะไรนี่ลองเข้าไปดูซิ โต๊ะ craft ทั่วไป โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยตีบวกอาวุธเหรออ๋อนี่ไงเนี่ยตีบวกจริงด้วยนะครับอันนี้เป็นไม้เบสเวล2นะครับอาจจะตีแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ลองมาเล่นดูได้นะครับตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งนะครับประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของ label นะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเอาของ process เนี่ยนะครับไม่รู้มันเอาไปขายนะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปขายนะครับนี่เราขายที่ Eco ได้เลยครับ Economy Shop นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเอาไปขายกันว่าการขายตรงนี้เนี่ยจะเป็นอะไรบ้างนะครับเผื่อผู้เล่นใหม่เข้ามานะครับก็จะได้รู้ว่าขายตรงไหนทำอะไรได้บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่ Economy Shop กันเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่พายุเฮอริเคนเนี่ยนะครับก็ถล่มบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถ้าได้ยินเสียงฝนฟ้าคะนองอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมันเข้าไมค์นะตอนนี้นะครับก็มาถึงตรงนี้พอดีเป็นจุด economy นะครับเวลาเราจะขายของเนี่ยเราก็เลือกราคาได้ครับจะพิมพ์ก็ได้หรือจะกด max ก็ได้นะครับแต่หลายๆคนก็น่าจะกด max กันนะครับเราก็ขายไปเลยครับน้ำสตรอเบอรี่น้ำมันเนี่ยขายเลยก็ได้มานะครับหลายบาทเหมือนกันนี่ประมาณนี้เอ้ยเหลือผ้าห่อศพนี่ผ้าขาวบางขายเลย70นะครับ การขายของก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนระบบ eco ต่างๆนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับแล้วตรงนี้ก็มีชิงธงด้วยมีคาสิโนอะไรอย่างนี้ด้วยครับใครสนใจอยากเข้ามาเล่นในประเทศนี้นะครับเดี๋ยวแอร์จะทิ้งข้อมูลไว้ทางใต้คลิปเลยการรีวิวก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผมรีวิวคร่าวๆหลักๆให้เพื่อนๆได้ลองเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกแอดได้ทางใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวแอดจะมาเปิดอ่านให้แล้วถ้ากิจกรรมนะครับถ้ามีกิจกรรมอะไรในประเทศเนี่ยก็รอดูอัปเดตด้วยนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับจบกันไปสำหรับการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ IRIS CITY ครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปวิดีโอนี้แอดและปีเตอร์ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไม่ไหวแล้วกูไปเก็บผ้าก่อนครับเก็บทรงไม่อยู่เก็บผ้าก่อนเลยละกันไปแล้วครับบ๊ายบายครับ